สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานสะออนเก็บเห็ดน้ำเด้อค่ะ มาเด้อค่ะเก็บเห็ดน้ำกัน เออ แดดจนเดี๋ยวไม่เห็นดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย ว้ายหลุดออกหมดแล้ว พี่นายดิ เห็นว่าเอ๊ะ นี่ดอกนี่นะเห็นได้ดอกน้อยเก็บมา มาให้ป้าดิ หาดู ตีนตัวเต้เห็ด เห็นแต่ดอก ขายอยู่ใส่สัน เอ๊ะ เห็นแต่ดอกมันถามนี่ใส่ นี่ดิค่ะ ตีนเที่ยวเนาะ เห็นบ่เห็นห้องป้าเด้อ ฮะ
เม็ดนะเม็ดอยู่ข้าง
ป้าพี่น้องพุ่นนะ พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพุ่น
เท่า
โอ้ยเถ่าแห้งอันเนี้ยพ่อแม่นเอา เถ่าแห้งโพด เอ๊ะเอ๊ะเถ่าแล้วตัวนั้นก็ได้
อันนี้ก็อีกดอกหนึ่งดอกงามเลย
เห็นเห็นป้าเห็นแล้วอยู่ค่ะ ป้าซี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้ว ท่านผู้ชมว่าเออเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคโอเค โอเคเลยโอเคเลย รอลุ้นเก็บอย่างเดียว โอ้มีคนมาเปิดเฮ็ดถ่าพร้อมนะ หลานน้อยค่อย คนนั้นก็โรงเรียนแล้ว เมื่อได้ไปโรงเรียนลูก
เอาเลย
เถ่าแล้วบ่เถ่าเปิดมึงดู เถ่าแล้วเอาไว้เอาไว้เป็นเสื้อเอาไว้เป็นเสื้อตัวเถ่า
เนี่ย
บ่เอาใส่กระตาลูกเอาใส่ว่างมานี่เลย เอาไว้พืชเลย เอาไว้เป็นเสื้อ
ซึมนี่กันนี่
มีอะไรข้างเทิงขึ้นไปเห็นว่ามันใบไม้ปลูกไว้ฮะ ข้างข้างเอฮะ มันจะขมฮะนะ
เอาแม่เอาปลาดู
เก็บเก็บเลย
อ่าซุมนั่นก็
ฮะ
ซุมนั่นก็มีเลย
มีหลายปะจักดอก เข้าไปเก็บเลย ใส่
มึงก็ไปเก็บบ่ได้
อู้งามแท้มึงป้าเขาป้าเขามันทก ป้าเขามันทก ยังหมดเข้าไปเอฮะ เห็นปะ นี่ปะ หัวหัวตัวนี้มันลอยหลังซะละ ย่านได้เหรอ งัวก็ซื้อโคลา หมาก็ซื้อเป๊ปซี่ <laughs> ค่าขนาดเลย
กำจกเอ้ยมึงอะไรอะกำจกเอ้ย
น้ำโศกหรือมีโศกเดี๋ยวนี้ ฮะ
บักน้ำจกมันมักไล่บักขอดเนี่ย
บ่
ว่าตัวที่ขอดมา
งัวก็ได้พี่น้อง โอ้ตัวนี้คลอดใหม่อ้าตัวนั้นคลอด ก็ใหญ่แล้วทั้งงัวสองเดือนไหม น้ำโศกน้ำโศกนี่ ฮะหัวไหนหัวตัวนี้เบิดเดียวนึงไงแล้ว เออ
อันนี้ดอกนึง
ไหน เก็บเลยเก็บเลยอู้งามงามงาม เร็วๆมัวสิมา
วานผสม
ดอกน้อยก็เอาเอาว่างใส่กระตานี่
วานผสม
โอ้ย
งานขอยังผสม สนแต่อีก
เกือบเหยียบมึงดูพี่น้อง ยืนดูซื่อๆเบิ่งแต่งัวยันแต่งัวมา เรียกงัวสมัยเสมอนี่พี่น้องจะมาสำบายคักงัวนี่เหรอสำบายคนไปหาแก้วหญ้ามาให้งัวกิน โอ้ดอกนี่แม่ดอกไงตะปุตะปิ หญ้านะหญ้ามันตายเนาะ หญ้าแห้งนะ ปกปิดเขาไว้ น้องสาวข่อยมันว่าอยู่อุ้มนี่ละอยู่อุ้มนี่ว่าซั่น ข่อยมาหาคือบ่เห็นมันน่ะเนี่ยอุ้มน่ะนะอุ้มน่ะบักไงนึงว่าซั่น เขาคือบ่เห็นเฮ็ดซั่น อยู่มองได้อุ้มแต่เขาคือบ่เห็นมันว่าอุ้ม น่ะเฮ็ดน่ะมองน่ะบักหลายนึงมันว่า น้องข่อยเขาคือบ่เห็น เฮ็ดก็เฮ็ดบ่เป็นตาใหญ่อยู่ มันเป็นอัน ฟอฟอจังได๋บ่นี่ เดียดหลายค่ะ เพราะว่าสิบ่ใหญ่นะทั้งหลายโอ้ยมดแดงน้อยๆนี่แม่พุ่นน่ะจักซั่น บ่ใหญ่ดอกเขาแบบนี้เนาะ แต่ว่าบ่ เห็นบ่มันเป็นฟอฟอ อุ้ย หลุดออก ขาหลุด ดอกหลุด เดี๋ยวขอสิตัดขานั่งตัดขาจักหน่อย นั่งตัดขาอยู่โฮมเพราะได้เศร้าเมื่อยนะพี่น้องเนาะแดดคักแดดแน่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็ได้มื้อหนึงเด้อค่ะ มักมองกระเถาแล้ว มักมองกะ ยังนุ่มอยู่มักมองกะกำลังสิออก เนาะ เฮ็ดกะ สิละค่ะ ดอกน้อยๆ ใหญ่ๆ โอ้ยหมองนี้พรมดีเว้ยนั่งตัดขาเฮ็ดก่อนนะ นั่งตัดขาเฮ็ดก่อนพี่น้อง ป้าดพี่น้องพ่อเลยบัดนี้ พ่อแล้วดงเฮ็ดบัดนี้ พูดละ เอาต้นไม้ที่เราไป เห็นแล้วเห็นแล้ว อันนี้ได้บัดนี้ อย่าคมป่า ต้องระวังพี่น้องโอ้ขันบาดเนี่ยคมเข่าเลิกขนาดเด้อ ตัดขาได้แล้วเนาะเนาะอันนั้นเนาะ อันนี้เก็บใส่ไม้บัดนี้ เก็บใส่ไม้ตัดไม้ โอ้ย ข่อยล่ม ข่อยทางยัง เก็บไม้ตัดไม้ คุณพี่น้อง แม่นเบิดนั่น ตัวเฒ่าก็มีตัวนุ่มก็มี อึ๊บ เสียงรถคนมา เผาเก็บกันตัดขาทีหลัง ขึ้นมาไหม มีดปาดกันนะ ขาเขาจะเป็นแบบอ่อนๆอ่ะเด้ ขาเขาจะเป็นฟ้าวๆไหม มันไม่จำเป็นดีไม่อยากเอาไปนั่นดอกขาเฮ็ดนี่พี่น้องโอ้อันตีนมันนี่ ก็ตัดไว้อยู่นี่คือเก่าละค่ะเขาก็บ่เอาไปงานดอก จนเขาก็นั่งตัดแล้วเขาเศร้าเมื่อย มันแดดเนาะเขาเนาะ นี่ละลายเติบค่ะ มองนี่ มันดูยางไก่ไปอยู่ในบางยางเนี่ยเอาเบิ่งเฮ็ดดอกนั่น ดอกเดียวดอกน้อยเขาบ่เอา ข้อยก็ได้ นี่ตีนข่อยแกะเอาว่างั้น บ่เห็นดอกน้อยนี่ เห็นแต่ดอกใหญ่ดอกน้อยบ่เห็น อ้าข่อยเหยียบพี่น้องมึงรู้สึกจะว่าบ่ มึงรู้ข่อยตาข่อยไหม เลือดไหล เหยียบมันไอเละ ถ้าเฮ็ดดอกซ้ำนี่ฮะเก็บแป๊บเดียวก็เต็มกระตาเลยพี่น้อง เนาะ อันนี้มันดอกน้อย ตาคอยเห็นเฮ็ดดอกเดียว มือเช้าไปได้สามดอกพี่น้องเอ้ย ตัดขาเรียบร้อยนะคะเนาะ วันนี้พอตัดขาแล้วอวยไปมาเห็นเห็ดพี่น้องข้างหลังคอยนะเห็นปะ เขามาเก็บอะไรได้มึงนี่ คอยหันทางหาบ่เห็นเนาะ นี่มันอยู่ใต้ต้นอันนี้ต้นนี้คอยมันมักมีบ่งนะคอยก็บ่ค่อยมักปานใด ก็บ่ค่อยมักเบิ่งนะ บ่เห็ด อยู่อุ้มนี่พี่น้อง หลายเติบอยู่ ตัดขาก่อนค่ะ ดอกหนึ่งดอกสองดอกสาม โอ้สิย่างลบไปลบมาอยู่แถวนี้เลยพี่น้องเลย ก็ได้คือเก่าหั่นละ บ่เห็นทุกดอกเนาะทุกพ่อเขาจะว่า หาเห็ดเขาจะบ่เห็นทุกดอก เขาบ่ได้เคลียร์เนาะ เขาเคลียร์เนี่ยเบิดอีหลีพี่น้อง โอ้ยหมองนี่ย่างมาทางนึงแล้วนี่พี่น้องบ่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นปัดนี่หรอก นั่น ย่างมาทางนึงได้หมองนี่ เจ้าก็บ่เห็นเนาะเนาะ ตามันแสงเนาะค่ะแสงแสงแดดแห้งไร เฮ็ดกระดกกันสิเหรอค่ะ เฮ้ยบ่งเฮ้ยข่อยคือสิว่ากล่าวแล้วนี่นะ พี่ดูบ่งตัวเหลืองๆนี่นะข่อยยังมันโดดใส่แม่ข่อยย่านว่าบ่เอาดอกเฮ็ดสามสี่ดอกนี่ ฟอละดอกนี่พี่น้องดอกน้อยนี่ ไปทางฟอแล้วโอ้โหดูนะจุ่มนึง โอ้ เห็นไหมพี่น้อง เอาทางนี้ก่อน สิได้หลายเติบอยู่ดอกมองนี่ เบิ่งดู คือเห็นสิได้หลายดอกเติบอยู่ กำลังงามเลย ดอกงามแอะแอะแข็งแข็ง แอะแข็งแข็งโอ้ขอตัวเอาจังไดดอก สิว่าตะเมาะตะแมะ แอะแอะอะอะ เอาก็บ่ถือ เฮ้ยอันนี้ออกแล้ว โอ้ตาย ก็ไปรอบมากกับพ่อได้อยู่ค่ะพี่น้อง แบตเตอรี่เขาก็สิเบิดแล้วล่ะ จะเอาโทรศัพท์ไปชาร์จไว้อยู่เถียง หน้าน้อง มันหน้าน้อยหน้าน้อง ชาร์จอยู่รถก็ได้ หัวว่าเบิดบ่เบิดตัวอยู่ใต้ไม้ก็มีตัวนี้ เดี๋ยวก็สิตัดขาอีก หาเฮ็ดใจห้อนมาเลยทุกคนเราต้องค่อยๆหาไป โอ้ยได้หงโฮมเลยพี่น้องเอานั่งตัดขาเฮ็ดก่อนเด้อ โอ้ยน้ำเหยียบเหยียบน้ำเตะน้ำ เลือดออก ชาร์จแบตโทรศัพท์ก่อนค่ะพี่น้องก็สิหาเก็บไปแล้วเนี่ยแบตโทรศัพท์เบิดและค่ะ มีดอกนิดหน่อยนี่เบา อันนี้ก็ รุดละดอกเขา ทางนี้ก็ดอกตะมูตะมีอยู่ทางนี้ก็ได้ มองถ่ายวิดีโอมองมาถ่ายพี่น้องเอ้ยด้วย แบตเตอรี่ข่อย จงแบตเตอรี่ไว้ถ้าปิดคลิป ก็เลยสิมองถ่ายวิดีโอแน่บ่ถ่ายแน่เนาะค่ะเนาะด้วย เวลาก็ยาวแล้วล่ะ จังไดก็ คลิปยาวแล้วก็ยันพี่น้องรำคาญเนาะเบื่อเนาะ เก็บเห็ดก็ได้ นี่ค่ะ อันนี้มาเก็บทั้งพี่ละทั้งปลาหยาพี่ ทั้งปลาหยาทั้งพี่ มาหาเก็บทั้งนี้ เก็บทั้งนี้ละค่ะ งามไม่ได้เห็ด งามอยู่ เดี๋ยวหาไปนี่แหละค่ะพี่น้องค่อยหาไป เห็ดทองนี้คือดอกตะมุตะมิ แต่มันทางใต้มองละดอกสองดอกสามดอกก็เลยบ่ได้กดถ่ายวิดีโอนะพี่น้อง เฮ็ดก็ได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง สิเมื่อแล้วล่ะค่ะ ฮ้อนแดดบ่ไหว แดดคักแดดแน่ เอาซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะเด้อค่ะพี่น้องคิดฮอดคิดถึงทุกคนเลยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ